เณรกระโดดกำแพงดูยังครับ เป็นหนังอิสระเรื่องที่เจ็ดของผมนะ จริงๆเรื่องที่แปดที่เก้าทำเสร็จแล้วนะครับ รอฉายนะเรื่องที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองกำลังทำอยู่ แล้วก่อนนั้นก็คืออีกหกเรื่องนะอีกหกเรื่องก็ทำเสร็จหมดแล้วก็ฉายแล้วทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แล้วบังเอิญนะ Netflix เขาซื้อไปฉายก็เลยฮอตฮือฮาขึ้นมา เป็น top สิบนะเณรกระโดดกำแพง เณรกระโดดกำแพงเป็นหนังที่สร้างจากความเจ็บปวดของผมนะ ความเจ็บปวดของผมในฐานะนักฝันในฐานะคนทำหนัง คนทำหนังคือนักฝัน เมื่อเขาต้องเพื่อจะไปเดินทางไปสู่ความฝันเขาเนี่ยเขาต้องเขาต้องทำลายคนรอบๆตัวเขาเยอะมาก เขาต้องทิ้งคนข้างหลังไว้ เขาต้องเสียสละต้อง sacrifice ซึ่งก็นำมาซึ่งความรู้สึกผิดและความเจ็บปวด งั้นผมทำหนังเณรกระโดดกำแพงด้วยความรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิดนะ ก็ไปดูเองว่ารู้สึกผิดเรื่องอะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วผมเขียนหนังบทเรื่องนี้ผมเขียนมาสมัยผมเรียนอักษรจุฬานะครับผมเขียนเป็นเป็นวิชา Advanced Playwright แต่ผมดันไปเขียนวิชาเป็นบทภาพยนตร์เพราะผมรักหนัง ผมอยากทำหนัง ก็เลยไม่เขียนบทละครเวทีเขียนบทเขียนเป็นหนังแทน อาจารย์ก็อนุมัติ แล้วก็ได้เกรด A คือฮาทั้งคณะอะไรว่าเฮ้ยไม่มีใครวิชาไม่มีเคยมีใครได้วิชานี้เกรด A เลยจะเอาจงอาจารย์รุ่นพี่มาขอดูใหญ่เลย <laughs> ทุกคนก็งงว่าเป็นอะไรวะ ก็เป็นบทเกี่ยวกับชีวิตเป็นเณรผมตอนที่ผมบวชสิบปีในวัดไพรสนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นเล่าเรื่องผ่านสามเณรที่เป็นนักฝันมองหน้าต่างตลอด ฟังเสียงนกเสียงกาเอ๊ะฝันจิตตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่นู่นเอ๊ะนะประมาณนั้นนะมันไม่อยู่ปัจจุบันนะเณรนั้นนะครับก็ก็เขียนเสร็จไปแล้วไม่มีโอกาสทำเคยคิดจะดัดแปลงเป็นขอทุนต่างประเทศ สุดท้ายได้แปลมีให้เพื่อนแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย แต่เขาขอแก้ในตอนนั้นเด็กหนุ่มไม่อยากแก้นึกออกไหมก็ไม่แก้ก็ก็ทิ้งร้างไว้จนกระทั่งกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะประกาศให้ทุน ผมก็เลยส่งเรื่องนี้ไปนะครับทำโครงการเรื่องนี้ไปก็ได้ทุนมาไม่ถึงสองล้านนะครับล้านกว่าแต่เป็นหนังพีเรียดย้อนไปสามสิบปีผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็ต้องต้องทำให้ได้อะเพราะว่าเขาให้ทุนมาแล้วนะฮะงั้นผมก็ต้องปรับกระบวนการทำหนังผมนะกระบวนการเล่าเรื่องผมปรับบทผมนะซึ่งพีเรียดเอ่อปรับพีเรียดสามสิบปีนะครับพีเรียดสามสิบปีนะ <laughs> มันต้องห้าสิบล้านนะนึกออกไหมถ้าท่านเนรมิตภาพอดีตขึ้นมาแต่ผมทำไม่ได้ ผมก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์ต่างๆนานาเดี๋ยวมาดู อี พี สองว่าจะปรับกลยุทธ์ยังไง